สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับเกมที่เราโปรดปราน ผมก็ลืมไปแล้วว่าตอนนี้ผมเล่นไปถึงไหนอะไรยังไง ตอนนี้ผมเอ่อ ลืมแล้วด้วยซ้ำว่าล่าสุดเราเล่นถึงตรงไหน มีอัปเดตคือช็อป อ่า ต้องเปิดเน็ตโอเค ทุกอย่าง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ โอเค ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เอ่อ ระบบไม่ ไม่น่ามีอะไรเพิ่ม ของเหมือนเดิม อืม แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีลูกศรขึ้นที่แฟนเราหรือเปล่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นแต่ก่อนมันไม่มีลูกศรขึ้นนะ โอเค โฆษณาเหมือนเดิม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมีลูกศรขึ้นอะ อ่า ดูซิอะไรต่างๆ อันนี้ผมน่าจะรดน้ำต้นไม้แล้วนะ เพราะว่าเก้าโมงแล้วถูกป่ะ อ่า ถูกต้อง ต่อไปคำถามคือผมจะทำอะไร คือไม่ได้เข้าเกมนี้นานมาก ที่ต้องมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเกมนั้นฟาร์มอยู่ ตอน ตอนนี้ยังไม่มีคอนเทนต์ ส่วนเกมนี้ก็ยังไม่มีคอนเทนต์ คอนเทนต์ตอนนี้ที่รอก็คือ อะฮะ เอาเรา เรา เรา เราตั้งครรภ์ล่ะ ฮัลโหล ผมจำได้ว่าผมภรรยาประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อย่าบอกนะไม่มีลูกก็ no หรือว่าเราต้องไปฮันนีมูน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ก็สำหรับวันนี้ก็ภารกิจของเราคือฮันนีมูนแล้วกัน มาดูสิ พร้อมแล้วก็ไป ว้าว ฮันนีมูนเหรอ เราจะไปวันอาทิตย์ โอเค ฉันจะเตรียมตัว เอ่อ ฉันจะเตรียมของจากนี้ไป ตกลงไหม คุณต้องซื้อชุดฮันนีมูนแรก อ่าฮะ วันนี้วันจันทร์ โอ้ย อีกนานเลย ผมจะไปกดปุ่มวิ่งตลอดเวลาเลยอะ ไปชินกับเกมนั้นซะแล้ว อืม ขั้นแรก ที่ผมจะทำก็คือซื้อชุดก่อน วันนี้วันจันทร์ร้านของ เอ่อ เจ๊ เจ๊ แกชื่ออะไร ไม่เคยจำชื่อเจ๊แกด้วย แต่เราต้องไปซื้อชุดฮันนีมูน ซึ่งใช้คูปองในการซื้อ คำถามต่อไปก็คือร้านอยู่ไหน ไม่ได้เล่นนานจนลืมแล้ว ขอดูก่อนนะ เอ่อ ร้านนี้ป่ะ ใช่ใช่ใช่ร้านนี้ สวัสดีครับ คือผมอยากซื้อชุดฮันนีมูนให้ภรรยาผม โอ้ย สองสองสอง เลขสวยซะด้วย ยังไงเราจะสคิปไปวันอาทิตย์เลยหรือเปล่า หรือว่าเราจะ เล่นๆกันไปก่อนอย่างนี้ สองพัน ตังสองพันไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ ให้ตาย บันเทิงจริงๆเลย แต่แปลกนะเกมนี้ตอนแรกผมนึกว่าไม่ไม่มีคนเล่นหรืออะไร แต่พอไปดูในกลุ่มแฟนเพจอะไรแบบนี้ก็ คนเล่นก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็ยังมีคนที่แบบว่ามาใหม่เรื่อยๆ พูดคุยอะไรนู่นนี่นั่นเรื่อยๆ เขายังไอ้นี่กันอยู่เลย เขายังถามวิธีแบบ เขายังถามถึงวิธีไอ้หาของกันอยู่เลย ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์หาในนี้ นี่ พิมพ์หารู้เรื่องครบทุกอย่าง แต่บางสิ่งบางอย่างอะมันก็ต้องเรียนรู้โดยการลองไง บางทีมันก็เป็นสูตรคราฟที่แบบว่าลึกลับเราไม่เคยเจอมาก่อน จริง ผม ผม ผมเคยไปเจอสูตรลับใหม่คือแบบ จากการค้นข้อมูล บวกกับสูตรคราฟ บางทีก็มีสูตรให้บางทีก็ไม่มี อันนี้คือ แล้ว แล้วเมื่อกี้ที่ อ๋อ กดโดนสัตว์เลี้ยง แล้วเราก็แบบ เฮ้ย มี quest อะไรขึ้น อ๋อ ไม่ใช่ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร อาหาร ต้องซื้อ ต้องซื้ออะไรสักอย่าง ให้แต่ผมจำไม่ได้ ต้องซื้อ คุณต้องซื้อชุด ชุดรายการราคาเท่าไหร่ ก็ เอ่อ ห้าร้อย ห้าร้อย เอ่อ คุณแน่ใจต้องให้ชุดรายการกับสัตว์ yes เอ่อ ต้อง โอเค เราต้องซื้ออาหาร ซื้อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ยี่สิบใช่ป่ะ ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ครับทุกคน ติ๊กตอก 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 สองพัน โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องร้าว แต่ถ้าเกิดเราเล่นไม่พลาดเลยอะ สองพันเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่การันตี แต่ว่าถ้าเกิดเราพลาดเราอาจจะเสียไปแบบว่า สามพัน สี่พัน ก็ได้ จริงๆต้องซื้อเผื่อไว้ด้วยนะ อันนี้ผมเห็นไอ้กระเป๋าด้วย ผมคิดว่าเราน่าจะต้องซื้อกระเป๋าด้วย วันนี้วันจันทร์ไม่น่ามีของที่แฟนเราต้องการหรือเปล่า ไม่น่ามี ไม่น่ามี เพราะว่าแฟนเราน่าจะไอ้นี่ ไม่ใช่แฟนเรา เพราะว่าน่าจะร้านค้าน่าจะไม่มีขาย ก็คือจะมีอะไรนะ หนังสือ ศิลปะ เกี่ยวกับศิลปะจำได้อยู่ จำได้ลางๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ อะไร เอ่อ ผ้าพันคอ ฮะ เมื่อ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ใบพัดหายอะ หรือไม่หาย ผมอาจจะคิดไปเอง ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปวันอาทิตย์เลยแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเสียเวลาเราไปดูอีเวนต์เลยดีกว่า เพราะว่าที่เหลือผมก็คงจะทำอย่างนี้แหละ กลับมา กลับมาหาตังค์ แล้วก็ซื้อ เอ่อ ขนมปลาให้แมวกิน อ่า มันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ โอเค ถ้างั้นเราไปเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ตอนไปฮันนีมูนกันเลยดีกว่า โอ- โอเค ก่อนมาถึงวันอาทิตย์ มีอีเวนต์กลางทางพอดี โอ้ ฉันเป็นตะคริวที่ท้องมันรู้สึกผิดปกติ อันนี้น่าจะท้องแล้วแหละ คุณสบายดีไหมไปโรงพยาบาลกันเถอะ ให้ฉันช่วยคุณ โอเค น่าจะท้องแล้ว ได้เวลามีเบบี ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ถูกได้เวลาส่งของแล้ว นี่มันไม่เหมือนเธอเลย เธอดูไม่มั่นใจในตัวเองเอาซะเลย รอฉันก่อนนะที่รัก ฉันจะไปที่นั่นให้เร็วที่สุด รีบหน่อยนะ เธอพูดพร้อมกับจับมือฉัน ฉันต้องการคุณมาก อ่าฮะ หลังจากนั้นไม่นานที่รักคุณสบายดีไหมฉันกำลังส่งของมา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  อ่ะฮะ อ่าก็คือมีเด็กแข็งแรงแพทย์จึงนูน เอ่อวางทารกบนแขนเจสสิก้าลูกของเราใช่พูดร้องไห้ดีใจนู่นนี่นะมามามา ตั้งชื่อลูก ยินดีด้วยเป็นสาวแล้วคุณตั้งชื่อลูก เป็นผู้หญิงใช่ป่ะผู้หญิง <laughs> ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเออไม่ได้ แล้วแล้วภาษาอังกฤษผมพิมพ์ไม่ค่อยเป็นด้วย <laughs> เศร้าเลย อันนี้อ่านว่ามินป่ะ นี่ถูกป่ะ เอ้ยกลัวความหมายเปลี่ยน ไม่นะไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้ากดตกลงเอาไงดี เอานี่แหละ ว้าวเป็นภาพที่น่ารักจริงๆเลย โอ้หวัดดีจ้ะลูก ว่าไงจ๊ะตัวน้อยของป๋า ไอ้หนู ฉันเล่นกับยังไง อืมตัวน้อยของป๋าแกแข็งแรงดีสินะ แล้วเจสสิก้าแต่งชุด อ๋อเหตุการณ์โรแมนติกด้วย วันนี้เราไปปิกนิกที่ชานเมืองอ่ะที่รักขอจุดไว้ตรงนี้ฉันคิดว่าจุดนี้เหมาะกับการปิกนิกอ่ะเจสสิก้าพูดอ่ะเฮ้ยโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ผมรู้สึกเริ่มรำคาญตัวเองแป๊บนึง โอ้โหเป็นการหัวเราะที่ยาวมาก อ่ะเจสสิก้าเปิดกระเป๋าหยิบ อ๋อ ใช่เธอมีงานอดิเรกชอบพวกศิลปะนี่เนาะ อืมจบยัง ผมจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ โอเคเขาก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นบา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  ได้โทเก้นรูปหัวใจมา ขอบางสิ่งเอ่อผลงานศิลปะ yes ต่อไปก็ เอาของไปเก็บ โอเคก็เดี๋ยวเหมือนเดิมเราก็ตัด ไปเจอกัน ที่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าไม่ใช่เออที่ ที่วันอาทิตย์อ่าที่ฮันนีมูนโอเค มาโอเคถ้าเกิดเรานอนตอนนี้ก็คือ จะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันฮันนีมูน มาดูกัน คุณมีฮันนีมูนกับเจสสิก้าวันนี้ คุณควรพูดคุยกับเจสสิก้าเร็วๆนี้ โอเค เล่นกับลูกสักนิดนึง โจ้เจสสิก้า เอาละ อันนี้คือชุดฮันนีมูนของเจสสิก้านะ ไปแล้ว อย่าบอกนะว่าขับรถไป เอ้ยเอ้ยจบเลยอ่ะ แค่นี้อ่ะ ต้องดาวน์โหลดรูปอ่ะ นั่นนี้ เอ่ม ผิดหวังสุดๆไปเลยฮะ เอา เอาบั๊กไปเลย คุยกับเจสสิก้าไม่ได้เลยแบบ เจสสิก้าแบบ ฉัน เอ่อ ไม่คุยกับ เอาบั๊กจริง ฮัลโหล ตอนนี้คือกดอะไรไม่ได้เลย โอเค เป็นแบบเดิมสินะ โอเคครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า